สวัสดีครับ วันนี้มีฟุตบอลคู่หนึ่งนะฮะเล่นกัน 5 โมงเย็นตามเวลาบ้านเรานะครับ เป็นบอลเอสโตเนียพรีเมียมลีกาครับ ซึ่งดีเลยฮะ ก็มาเร็วฮะ แข่งยังไม่ทันทุ่มหนึ่งก็จบละ ก็มีทุนเอาไว้ต่อลุยบุนเดสลีกาต่อ <laughs> เป็นการเจอกันระหว่างแทมเมกานะครับกับทาลีนาคาเลฟนะฮะภาพรวมๆครับแทมเมกายิง 2 ลูกนี่ยังถือว่าเจ้าเลยฮะต้องยิง 3 ลูกนะฮะ ก็ 2 นัดฟัดไป 4 แต้มครับ ถือว่าเล่นได้ดีนะ เกมในบ้านชนะตูเลวิกไป 2-1 นะฮะ แล้วก็บุกไปชนะทีมแกร่งอย่างฟอร่าทาลินครับ0-0ครับกำลังมั่นใจเลย ขณะที่ทาลิน่าคาเลฟนัดแรกก็เละแล้วนะฮะ แพ้ไพเด้ในบ้านครับ แพ้ไม่เยอะ1-8 โอ้โห นัดที่ 2 นี่ยังดีเลยฮะ เปิดบ้านเสมอกับทรานส์1-1ครับ ก็ดูแล้วฮะเทียบฟอร์ม การเล่นนอกบ้านในบ้านอะไรต่างๆ ทุกอย่างครับชี้ไปที่แทมเมกาแทมเมกาชนะแน่ครับลุ้นลูกที่ 2 เพื่อความปลอดภัยและลุ้นลูกที่ 3 เพื่ออนาคตที่ดีกว่านะฮะนั่นหมายว่าต้องมีครับ 2-3 ประตูครับสำหรับเจ้าบ้านแทมเมกาในบอลเอสโตเนีย 5 โมงเย็นครับผม